แต่สิทำบุญนะคะ เดี๋ยว
มามาไหว้ปู่ก่อน
จ้ะเดี๋ยวหนูไปเอาให้ค่ะ เดี๋ยวยืนท่า
เอาธูปมาให้เพิ่น
แบงค์ร้อย
ตั้งใจมาเลยบอกค่ะ
จุดจุดไฟไฟไฟบอกตะเกียงด้วยค่ะ อืม ไฟจุดไฟตรงตะเกียงเลยค่ะ ค่ะหนูเพิ่ง <laughs> หนูเพิ่งเติมน้ำมันตะเกียงเลย ข้างข้างเดียวข้างข้างนี่ค่ะมีข้างนี่ ค่ะข้างนั้นหนูบ่ทันได้เดินไปจุด <laughs>
เดี๋ยวเขาจะหนูเอาใบ เนาะเอาเอา
ได้ได้ได้
ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลโทรเสียงไข่ตานที่เสินขันนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสื้อพงสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมัน หมายเซินประควันไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอบ
นี่ค่ะ FC เดินทางมาจาก สงขลาเลยนะคะ
ว่ามาเติมประควัน บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยำเกลา เนา นางประทงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตผลเฝ้า ว่าเสือน เบิกบาย สี สุขหวานพระโคมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปากเสไสวามา เนือ ขวานเอ้ย
ทำความสะอาดกันนะคะ พี่เสือก็สู้รบตบมือ กับ แม่นางนก
นางนกแม่นางนก
แม่นางนก
นางนก
เป็นเสียงพินเทียนไทย ใส อยู่ ของตนสาวเสือ
แต่ไม่ขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
นำ คนโต
อืม
คนผู้นำ
พอดีเพิ่นไม่ได้ขายหรอก
แล้วแล้วประสิทธิ์
แต่ลุงพลสบายดี
จ้าสบายดีอยู่ค่ะลูกไปส่งเด็กน้อยเพิ่นมาเพิ่น
ใส ลำเลืองเลืองเทิงเท่า
ยังเพิ่นมากลับมา เพิ่นมาจากกรุงเทพเมื่อคืน
คง ค่า สากการาวาโยยังนาคาแดน
ไกลเนาะมาจาก
เทพดา
ไกล ยี่สิบชั่วโมงอย่างน้อย
โอ้ยี่สิบชั่วโมง
ยี่สิบชั่วโมง เคยมาไหว้ครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อค่ะ
ประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็มาไหว้อีก
ค่ะ
ค่ะก็ขอให้สำเร็จ
ก็ขอขอในใจสา
ขอให้สำเร็จนะคะ
สาธุ ขอในใจแล้วสำเร็จอีกไหมคะ
น่าจะ
ก็ขอให้สำเร็จไง
ขอให้สำเร็จ ขอที่ผ่านมาสำเร็จมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ขอมาแล้ว นี้ให้มันเสร็จสิ้นสำเร็จให้มัน
แล้วก็มาใหม่
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ใช
มามาไหว้
่
สาธุ
ปู่ใหม่
สาธ
สาธุคุ่ะ
พรใดที่ขอก็ขอให้พรนั้นทำสำเร็จทำสำเร็จนะ
สงขลาครับ
มาจาก
สงขลา
คะ
สงขลา
ค่ะอย่าไกลมาก
สงขลาไกลมาก
ใต้นู้นย่า
ก็เป็น FC ของลุงพลเหมือนเดิม
ค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
คือคือดู
ต่อติดตามอยู่ติดตาม
ก่อติดตามตลอด
ใน TikTok มั่งอะไรมั่งลุงพลป้าแตน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลุงพลป้าแตนก็ดูดู
แล้วจะไปเที่ยวไหนต่อหรือว่าจะไปทำบุญที่ไหน
ไปไปเนี้ยพอดีบ้านอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ
ได้ขึ้นมาที่บ้านด้วย
อ๋อ มาเที่ยวบ้านด้วยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อยู่บ้านจำปา
อยู่ในบ้านจำปานี่แหละ
จ้า จ้า
ทำงานอยู่ที่โน่น
ค่ะ จ้า
จ้า เดินทางปลอดภัยค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็มาใหม่นะครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
มีโชคมีลาภเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไต